สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับสู่หนังสือเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันทุกวันกับซีรีส์วาไรตี้ของชีวิต สามารถนำมาผสมผสานใช้ในการประกอบธุรกิจและการดำเนินชีวิตได้ วันนี้เสนอเรื่องเทคนิคการเป็นนักพูดที่ดี วิธีสร้างการจดจำ ผู้ฟังทุกๆท่านครับในสถานการณ์ต่างๆของการดำเนินชีวิตไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทใด สิ่งหนึ่งที่ผู้พูดหรือนักขายควรจะมีนั่นก็คือวิธีการสร้างการจดจำในสถานการณ์ต่างๆนะครับ ความหมายของคำว่าการสร้างความจดจำในทุกสถานการณ์หมายถึง เป็นที่ประทับใจต่อผู้คนในสถานที่ต่างๆที่เราได้ไปสัมผัสได้ไปพบได้ไปเจอหรือไปติดต่อ ในเหตุการณ์ต่างๆด้วยนะครับหลักการดำเนินชีวิตของนักพูดที่ดีการสร้างการจดจำให้เกิดขึ้นต่อผู้คนถือเป็นสิ่งสำคัญครับ วิธีการสร้างการจดจำนั้นได้แก่ การให้เกียรติให้ความสำคัญกับผู้คนในทุกๆครั้งที่เราปรากฏกายไม่ว่าจะในบทบาทใด สิ่งสำคัญไม่ว่าเราจะทำการค้าการขายหรือมาเยี่ยมเยียนหรือมาเพียงแค่เจอการให้เกียรติให้ความสำคัญกับผู้คนถือว่าเป็นสิ่งเริ่มต้นที่ควรจะมี ต่อมาครับเราควรเอ่ยชื่อบุคคลสถานที่แห่งนั้นได้อย่างถูกต้อง การที่เราได้ทำความรู้จักมีการเก็บข้อมูลหรือเตรียมการจะสร้างความประทับใจมากๆทุกคนจะจดจำเราได้เพราะเรามีการเอ่ยชื่อบุคคลชื่อสถานที่คนทุกคนล้วนกระหายการเป็นคนสำคัญครับการที่มีใครสักคนหนึ่งมาสร้างความประทับใจในชุมชนในท้องถิ่นของเขาด้วยการเอ่ยชื่อได้ถูกต้องให้ความสำคัญตลอดเวลาเท่าไหร่ก็จดจำครับ ต่อมาครับการพูดจาต้องสุภาพนุ่มนวลอ่อนน้อมไม่โอหังไม่โอเวอร์ไม่ขี้คุยไม่ทับถมไม่ดูถูกไม่เหยียดหยามครับ คนที่มีลักษณะแบบนี้เป็นใครก็ชอบใช้ถ้อยคำได้อย่างเหมาะสมกับบุคคลและสถานที่รวมถึงสถานการณ์นะครับซึ่งแน่นอนครับเราก็ต้องมีไหวพริบมีปฏิภาณที่จะใช้ ระหว่างนั้นมีรอยยิ้ม มีน้ำเสียงที่สดใส มีการแสดงออกจากจิตใจที่ดี จิตใจที่มัวหมองหรือขุ่นมัวน้ำเสียงที่สั่นเครือไม่สดใส หน้ามีแต่รอยบึ้งตึงไม่มีรอยยิ้มลักษณะแบบนี้เขาไม่จดจำเราหรอกครับมีแต่จะสาปส่งแล้วก็ไม่อยากให้มาเยือน ต่อมาครับยังคงต้องอยู่ต้องมีนั่นก็คือการเป็นผู้ให้ผู้หยิบยื่นผู้แบ่งปันพร้อมส่งเสริมสนับสนุนให้กับผู้คนในสังคมตลอดเวลาแบบนี้ใครๆก็จำเราครับ ต่อมาครับเราจะต้องมีความรับผิดชอบ ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ ไม่ว่าจะวงการใดธุรกิจไหนนะครับ การมีความรับผิดชอบยังเป็นหัวใจที่ต้องมี ต่อมาคือมีไหวพริบปฏิภาณสามารถสร้างเสน่ห์จากวาจาของเราได้ ทุกท่านครับ ความประทับใจที่เกิดขึ้นจากการจดจำเนี่ยจะทำให้สังคมและก็โอกาสของนักพูดหรือนักขาย หรือนักบริหารก้าวหน้าและกว้างไกลฮะ การที่เราจะเป็นคนมีเทคนิค มีทักษะ มีศิลปะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ต้องมาจากการที่ใฝ่รู้ พร้อมที่จะเรียนรู้ ฟังคนเป็นนะครับ วิธีการสร้างความจดจำจึงเป็นสิ่งสำคัญ ชีวิตของเราไม่ว่าจะเดินทางมากหรือน้อย เมื่อเราปรากฏกายอยู่ในสังคมใดก็แล้วแต่เนี่ย หากเราทำได้ดังที่กล่าวมานะครับ ขออนุญาตทบทวนคือ ให้เกียรติให้ความสำคัญกับผู้คน เอ่ยชื่อบุคคลสถานที่ได้ถูกต้อง พูดจาสุภาพนุ่มนวลอ่อนน้อมไม่โอหังไม่โอเวอร์ ไม่ขี้คุยไม่ทับถม ไม่ดูถูกไม่เหยียดหยาม ใช้ถ้อยคำได้เหมาะสมกับบุคคลและสถานที่รวมถึงสถานการณ์ มีรอยยิ้มมีน้ำเสียงที่สดใส มีการแสดงออกจากจิตใจที่ดี เป็นผู้ให้ผู้หยิบยื่นผู้แบ่งปัน พร้อมส่งเสริมสนับสนุนให้กับผู้คนในสังคมตลอดเวลา มีความรับผิดชอบ มีไหวพริบปฏิภาณ สามารถสร้างเสน่ห์ได้ด้วยวาจา หากเป็นได้ดังนี้ครับ จิตใจเราต้องเปิดว่า การพูดดีนั้นฝึกได้ การพูดเป็นทำให้ชีวิตเปลี่ยน ทุกคำพูดของเรานั้นมีพลัง ใครเจอเราเขาต้องโชคดี และนี่คือเทคนิคการเป็นนักพูดที่ดี ด้วยการสร้างการจดจำในทุกสถานการณ์ WLDC สร้างสรรค์สิ่งดีสู่สังคมครับ วันนี้ขอให้ผู้ฟังทุกท่านมีความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิต เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีผู้ฟังทุกๆท่านครับ